สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ ยังเกาะตลาดมืดนะครับ ตลาดโต้รุ่งของหลวงพระบางเนาะ หม่องที่มาเมื่อคืนล่ะครับพี่น้อง แล้วก็หม่องที่ย่างมาเมื่อเช้าเนาะ เฮาสิไปตามหาร้านตำบักหุ่งนะครับ ร้านตำหลวงพระบางครับ ตำนางแสงเดือนครับ ที่เพิ่นดังในติ๊กต็อกนะ แล้วก็มันเป็นตาแซ่บแฮงครับพี่น้อง ผมว่ามาสักเทื่อหนึ่งอ่ะ ผมต้องมาลองนะครับ ตำนางแสงเดือนเนาะ เขาว่าอยู่ในซอยนี้นะครับ เดี๋ยวผมสิไปตามหาเบิ่งนะครับ ตำเอื้อยลาวนะครับ เห็นเขาว่ามันแซ่บเนาะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ไป นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่แยกตลาดกลางคืนนะครับ สิลงมานี่นะครับ มาเซาหม่องครูบานะครับ ครูบากับเณรกับจั่ว ใส่บาตรกันยาวไปพู้นครับพี่น้อง ไปทางพู้น แต่ว่าเฮาสิย่างลงมาทางพี้ครับพี่น้อง มื้อนี้คือบ่มีตลาด 4 โมงแลงอะ แต่ว่าเส้นนี้ตลาดเดียว ป้ากับลุงเพิ่นสิ อันนี้เนาะ เพิ่นสิไปล่องเรือครับพี่น้อง มาแลงป้ากับลุงเพิ่นสิพาไปล่องเรือแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็ร้านกินข้าวจี่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงล่องเรือนะครับ เพิ่นเหมาลำเรือเนาะ เป็นแพนะครับพี่น้อง อันนี้ที่โรงแรมคลิปก่อนผมถ่ายเนาะ โรงแรมที่ฝรั่งอยู่หลายๆ นะครับพี่น้อง รุ่งวิไลบ่ ฮุงวิไล อ่านว่าฮุงวิไลครับ ฮุงก็คือสว่างไสวแหละครับ คำว่าฮุง ตำเอื้อยแสงเดือน สิอยู่ตลาดหม่องนี้ครับพี่น้อง ตลาดในซอมนี่เนาะ เดี๋ยวสินำลงไปเบิ่งครับพี่น้อง ว่าลาวสิขายอยู่บ่ ปกติลาวขายตั้งแต่ 8 โมงฮอด 5 โมงแลงนะครับ มาเดากันว่ามื้อนี้ลาวขายบ่ เพราะว่าออเดอร์ลาวหลายแฮงนะครับ เขาสั่งหิ้วลงไปเวียงก็มีครับ ลงไปเวียงจันทน์เนาะ สิซื้อไปกินเทิงลำเรือครับ ตอนนี้เรือเพิ่นเหมา 4 โมงครึ่งครับ ตอนนี้ 4 โมงแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ว่าฮู้จักร้านลาวบ่ ก่อนอื่นน่ะ เฮาสิย่างเข้าไปเองนะ แนวกินเป็นตากินตากินพี่น้องอยู่นี่ พวกปิ้งพวกหยังเนาะมันเบิ่งสะอาดสะอ้านดีนะครับพี่น้อง มันแบบว่า เบิ่งติล่ะ เบิ่งสะอาดดีครับ มันก็น่าซื้อเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาเราจั่งสิมาซื้อ เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปนำหาร้านเลาก่อน เด้ยสาวรู้จักร้านเอื้อยแสงเดือนบ่
เออเที่ยงเดือน
อ้ายตำ
เออตำบักหุ่ง
มา
เจ้าจงจ้างรถไป
ไกลบ่
ไกลโก้จะย่างไปไกลได้
ไปตลาดนี่บ่
ไปตลาดแม่นแม่นอยู่ทางไปปุ่นได้อันพระสว่างไปพุ่น
บ่
แม่น
เขาเอิ้นตลาดหยังหม้องเราอยู่น่ะ
<laughs> มันบ่มีตลาดมีแต่เจ้าย่างผ่านตลาดทางเทิงหันไปเรา
บ่
ใกล้พระสว่างไปพุ่นย่างไป
ไกลพระราชวังไปอีก
แม่น
ไกลแฮงบ่
ไกล <laughs>
โดยเข้าใจเข้าใจ
เลยเลย
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราย่างไปเอง เดี๋ยว เราสิเอิ้นอ้ายบ่ พอเลาปิด5 โมงพี่น้องผมย้านบ่ได้กินอะ ถ้าปิด5 โมงก็ โอ้ยพี่น้อง เอ้ยจั่งใดล่ะ รึกินมื้ออื่นบ่กินมื้ออื่นก็ไปแต่8 โมงพู้นเดะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปถามรถสกายแล็บเบิ่ง ว่าถ้ามันบ่แพงครับผมก็สิไป ถ้ามันบ่เกิน70,000ผมก็สิไปครับ รถสามล้ออยู่พู้นนะครับ ถ้ามันบ่ไกล70,000ผมก็สิไปเนาะ ไปแล้วสิมาจั่งใดบาดนี้ เนาะ เหลืออีกครึ่งชั่วโมงมันสิทันบ่พี่น้อง โอ้ย ความว่าอยากเนาะพี่น้องเนาะความว่าอยากไปเห็นแล้วก็อยากซิมเบิ่งจักเทื่อหนึ่งอะ ว่าเพราะว่าของเลาอะมันเป็นตาแซ่บพี่น้อง ผมกินร้านอื่นอะ <coughs> เขาใส่น้ำปูบ่เข้มข้นเนาะ แต่ว่าของเอื้อยเลาน่ะ เบิ่งเข้มข้นแรง อันนี้ตลาดกลางคืนเนาะมันบ่แม่นอยู่ตลาดนั่นนะพี่น้อง ตายรถติดบาดนี้ ไปบ่ได้ดอก
ไปไหนวะ
มันไปบ่ได้แล้วบ้านนี่พี่น้อง พูนกลายพระราชวังไปพุ่น มันบ่มีวินมอเตอร์ไซค์เนาะ สงสัยสิได้ตัดใจพี่น้อง รถมันติด พี่น้องบ่ได้ไปหรอก รถติดแฮง แล้วก็ย้านมาบ่ทันเรือนำเนาะแต่ว่า ถ้าซื้อขนมครกกับ ข้าวจี่นะครับไปกินเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างลงไปท่าเรือเลยครับ เดี๋ยวหาซื้อปิ้งเอียง เล็กๆน้อยๆไปกินในเรือครับ เพราะว่า ห้องเรือ2 ชั่วโมงครับ จาก4:30ฮอด6:30บ่ ประมาณนี้แหละครับผมก็บ่แน่ใจกันเพราะว่าป้าเราเป็นคนเซาเนาะ ผมย่างออกมาก่อนครับ มันบ่ไกลเนาะก็เลย ย่างออกมาก่อนครับ เดี๋ยวมาหารอซื้อปิ้งกันครับ ผมบ่ย่างไปผมไปถามร้าน <laughs> ผมนึกว่าอยู่ตลาดนี้ จริงมันบ่แม่นเนาะ เอาสิไปซื้อปิ้งนี่มันร้านนี้มันน่ากินดีนะครับ ท่าเรืออยู่พุ่นเนาะเฮาสิห้องเรือ ไป ข้างหน้า ไปนำแม่น้ำโขงนะครับ ไม่เท่าไหร่
30
อ๋อไม่ ก็ ผมอยากกินอัวบ่มี พี่น้องเฮาสิมา ห้องเหืออยู่ตรงนี้เนาะ เฮาสิมาขึ้นเหือไป <laughs> ภาษาหลวงพระบางครับ เอาข้าวเหนียว10,000 <laughs> น่ารักดีครับพี่น้อง ผมไปซื้อของผมก็อยากเว้าคือเขาเนาะ เอาข้าวเหนียว10,000บ่เจ้า ต้องได้ข้าวเหนียว ขนมครก แล้วก็ปิ้งไก่ เพิ่นเช่าเหรอครับ พูนครับเขาสิมาขึ้นเรือตรงนี้แหละ แบบว่า นี่ครับเรือสิมาบ่ว่ารู้ว่าลำใดเนาะเพิ่นเหมาเบิดคันเนาะโอ๊ยเพิ่นเหมาเบิดลำนะครับ เราสิมาขึ้นเรือ ท่าเพิ่นก่อนนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องเรือแบบเนี้ย เป็นตาแพงเลย นี่อันนี้เรือดินเนอร์ครับพี่น้อง มีที่นั่งดินเนอร์อย่างหรูหราเลย เป็น
ตัวใดเขาเซา
บ่รู้คือกันครับ
It can't be this big one, probably to the little one over there. We didn't even ask to see if it's big.
เป็นตาแพงอ่ะ
ฮะ
เป็นตาแพงอ่ะ
ฮะ
เป็นตาแพง
แปลว่ายังเป็นตาแพง
Expensive.
Expensive?
แพง หึ
Big boss จ่ายเพิ่นน่ะ
<laughs> No money นะ
เงินยังมันเงินเขามันหมดแล้วเป็นบ่ เงินยังบ่ทันเข้าเจ้าอันลูกก็นั่นลูกลูกหยังก็ลูกนอนลูกค้าลูก
ลูกทัวร์
ลูกช่วยเพิ่นให้เทื่อ customer ยังเพิ่นให้เทื่อ
บ่แม่นฮาลำนี้บ่ คือสิใหญ่แท้
มันลำน้อย ที่เขาขี่ไป
ย่านต้นลำน้อยตัวนี้นี่
ลำฝรั่งเนี่ย
ยังมีเงินทอนอีก
ลำใด
ขนาดเช้าขนาดเช้า
ลำนอกหั่นวะ
See, that's what I said.
เพิ่นให้เฮาว่ายไป ลำนอกพุ่น
<laughs> ให้เจ้าเกียร์ค่อยใส่กันวายไปค่อยอาบน้ำบุบลอยน้ำบุบเปลี่ยน เอ้ยค่อยว่า
น้ำมันไม่ใส่
เอ้ยค่อยว่า all day.
กระโดนโพดถ้าสิ20 นาทีเนาะ
5 โมงนะนี่ได้ออก เดี๋ยวมันยังอยู่เนาะ
Get a good water coming?
บ่ทันได้ติดจักรซ้ำ
แล้วใหญ่
แต่ว่าเราอยู่สีแดงเลยล่ะ
แล้วเอาตัวนั้นออก
ตะเว็นตกสิตกกำลังสิตกพี่น้อง ผิดหวังจากตำหลวงพระบาง ตำนางแสงเดือน มาห้องเฮือ
นักกว่ามัน
การลงไปทามันต่างหลางเว้ย
แต่ทำว่า มาว่างมันดี
เพราะว่าน้ำก้อนเอามาใหม่เบิ่ง
เฮือหน้าสิบ่งมบ่
ตัวไหน
เดี๋ยว ตีเขียวนะ
จักโมงเดี๋ยวนี้เบิ่งดูหันเท่าทุก โอเค7 โมงครับ
บ้าน <laughs> เขาสิเป็นผู้กำกับเอง
ของเราเราก็ให้เขาเราก็บริการกับของลูกค้า
ของ customer นี่นะ
เปิดเบียร์ให้ลุงแหมสุก
ลายเลย
สตาร์ทรถ
อ่ะเขาก็กิน
มันสิบ่เบิด
เออแม่นสตาร์ทแล้ว2 ชั่วโมงอ่ะ
โอ้เฮือลำนั่นคือคักแท้วะ
ผู้ใดสตาร์ทได้แล้วสตาร์ทรถเที่ยว
ป้าเฮือลำนั่นคือคักค่ะ มีดาดฟ้าพุ่นได้หั่นน่ะ
นี่แม่ตัวนั้นจริง นั่นเจ้าคิดเต้นอยู่ถึงเหรอ
กุหลาบปากซัน
โอ้ยพี่น้องบรรยากาศดีมากมาก ฮัลโหล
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 ฮัลโหล ตอนนี้มีแต่เราสองคนที่ม่วนกับหมู่นะครับทุกคน
ฮัลโหลได้ยินเสียงบ่ ได้ยินเสียงน้องบ่
<laughs> ตอนนี้ได้ยินเต็มๆเลย
เจ้าสบายดีบ่
สวยมากครับ
คุณ
ตกภูไว้เฮาไทยบ่เห็น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบิดเรือเบิดลำมีอยู่สามเอ้ยมีอยู่หกคนครับพี่น้อง
เพื่อลำสีขาวเจ้าสบายดีบ่
เก้าอี้นี่นั่งสบายสุด โอ้มีเจ็ตสกีนำ
สีปาก
ข้าวเปียกสามเอ้ยน้องบ่
เดี๋ยวจะ
<laughs>
มาเอาเอ๊ะเอา
เขาห้องได้เพลงจะเข้าจะติด
โอ้เย็นดีขนาดพี่น้องเอ้ย
สองไอ้น้องกับเป็นสองอันนั้นสองไอ้น้องงามเหมือนกัน
นกเขาลืมฟ้อนได้
อู้บรรยากาศ
เห็นไหมนี่ เอาอย่าง
อังโกเอฟ
ล่องเรือ
สาว
ลูกเอฟ
ครับ
สาวอย่าง
แทงมักคันเทริโอเกะน่ะคือเราบ่อันเขา
ขอโทษครับ
นี่
นี่จะให้เบิ่งบรรยากาศ
สาวสองเลยน้อง
ข้างหลังครับ เหมาลำ
บ่ได้เห็นกันอีกจัก2 ปีได้ลุงเอ้ย
เหมาลำเรือครับ
ได้จังสิเห็นอีก Come on.
โอ้ย
Let's go.
เดี๋ยวเขาสิย่างไปเบิ่งปิง เขาอยากเบิ่งว่าเขาเจ้าซื้ออีหยังครับฮะ เดี๋ยว เขาเจ้า ย่างก่อนแล้วครับ เขาสิเบิ่ง ว่าเขาเจ้า โอ้ตลาดของกินครับ แล้วอันนี้หม่าล่ามั้งครับ เป็นหม่าล่าเนาะ ซอสหม่าล่า
ห้าเออ
อ๋อต้มไก่
ห้างหน่อร้านผู้เฒ่า
ปิ้งปลา
เอ้ยเอากับเข้าไล่คนเด้อ
แล้วลูกมันยังกินข้าวมันเหรอวะ
เรื่อยเรื่อยเดี๋ยวค่อยจับ เอาอันนั้นจากอัน
ใช่ลูกกินใช่
เอาอกไก่เท่านั้นเท่าพัน
เออ
อันนั้นเก้าสิบ
แล้วอันนี้ดิแค่ตู้เราได้
ตัวละ150 บาท ตัวละ100,150 กว่าบาท
ไก่ กระมัดอะไรวันหมูเนี่ย
ซีนปิ้งบักแคน
มันพวกงานพวกนี้ไก่ตายกับตื่นมา ดึงพวกนึงอ่ะ บ่ฮอนบ่ เอาให้น้อยๆมา แมวใช่เครื่องเขาค่อยสมมุติ
หลังจากขึ้นมาจากเฮือนะครับพี่น้องพามาเบิงสตรีทฟู้ดกลางคืนของหลวงพระบางครับ ส่วนมากก็จะเป็นปิ้งย่างอะพี่น้องอาหารกินง่ายๆเนาะ ของนักท่องเที่ยวหรือว่า <coughs> ผู้คนในท้องถิ่นเนาะ เฮาสิย่างไปตลาดกลางคืนนะครับ หม่องเฮากินข้าวเมื่อคืนเลยนะ ไปหาของกินกันพี่น้องหลังจากขึ้นมาจากเรือเนาะ ตามหลวงพระบาง นั่งเดือนกับว่าได้กินพี่น้อง ดิ่งหลายเลย สิได้อำลาพาจากเลยว่า กับบรรยากาศยามกลางคืนนะครับหม่องแยกวุ่นวายนะครับ แยกที่ เข้ามาเปิดคลิป ไม่เอาครับ พากันซื้อ ปลาหมึกครับ ผมไม่เอา เดี๋ยวเราสิยังหาซื้อของกินครับ ครับ หม่องนี้มาขึ้นเป็นตลาดเนาะแต่ว่ามื้อนี้เป็นคิวรถ นักท่องเที่ยวแบบ มาขึ้นรถตู้แล้วก็ มาขึ้นสกายแล็บท่าขึ้นเนาะ อ๋อนั่นดิตลาดตลาดไม่คู่มือเหรอ เดี๋ยวเขาสิย่างไปเบิ่งของกินนะ สำหรับคลิปนี้ก็ สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ